สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ สลากกินแบ่งวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยรางวัลที่1ออก536044รางวัลข้างล่างก็32นะครับส่วนด้านขวานี้คือซึ่งผมทำให้เลขชุดเด่นเดี่ยวไว้ก็คือมี4แล้วก็3หากมีใครนำไปเล่น เดี่ยวๆก็เข้าทั้ง4แล้วก็3นะครับรวมทั้งเด่นวันเด่นเวลาด้วยส่วน044นะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ สูตร3ตัวก็คือโต๊ะตัวนี้ นะครับซึ่งผมลองใช้ทฤษฎีตัวใหม่ดูก็ มันน่าจะได้ผล นะครับก็เลยลองทำดูก็แปลว่ามาออกชุดนี้นะครับ404ก็ออกเป็นเลขโต๊ะ3ตัว รัฐบาล นะครับก็ เดี๋ยวจะลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ สูตรเดิมนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามเนี่ยดูไว้นะครับ ส่วนการจับคู่เลขก็ แล้วแต่มุมดาวนะครับบางครั้งก็จับเข้าหรือ การประมาณตามมุมดาวแล้ว ดูเลขเด่นใน1งวดเนี่ย เลขรางวัลท้ายเนี่ยส่วนมากก็จะมีตรงนี้2ตัว2ก็รวมแล้วเป็น4ถูกไหมครับ แต่ถ้าออกซ้ำก็จะเหลือเลขประมาณนี้3ตัวนะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วเลขเด่นตรงเนี้ยผมจะให้ไว้ประมาณ4ตัวคือเผื่อไว้ตรงรางวัล ตรงนี้ข้างล่างและบน ครับตามทฤษฎีดาวตำแหน่งดาวยืน นะครับส่วนตรงนี้17เห็นไหมฮะ177 12 27อะไรแบบนี้17ตรงนี้มันก็จะมาเข้ามารวมอยู่กับตรงนี้ แล้วส่วนตัวเลขนี้ถ้าหากเรานำมารวมกันเนี่ยมันอาจจะได้174ได้เช่นกัน นะครับ1หวยออก3663ก็อยู่ในโซนตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม หลายท่านก็มีถูกนะครับสำหรับในส่วนที่เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยชอบเลขไม่เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณตัวเลขนี้มาให้แล้วก็ ใช้เป็นแนวทางนะครับก็ลองดูไว้เป็นแนวแล้วก็ดูวันหวยออกเช่นวันศุกร์วันเสาร์เลขไหนให้คุณคราวหน้าเนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์ นะครับโอเคเดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อในงวดวันที่16พฤศจิกายนครับ ในวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันเสาร์นะครับเลขเด่นวันเนี่ยก็จะให้เป็นหมายเลข6นะครับแล้วหมายเลข6เนี่ยมีตำแหน่งเป็น มหาจักรด้วยนะครับ แล้วก็เด่นในเลขวันด้วย ส่วนหมายเลข2เนี่ยได้ตำแหน่ง มหาอุดนะครับถือว่าดีเลยนะครับนะเป็นมหาอุดใน ในเรือนของ ราศีพฤษภนะครับ พุธก็ยังถือว่ายังน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมตำแหน่งยังก็ให้คุณยังให้คุณอยู่กับเลข4ยังให้คุณนะครับ ส่วน1ก็ผมคงต้องกำลังจะย้ายละนะครับก็มองว่า1ก็มีความสัมพันธ์ นะครับ4ก็ยังคงเป็นเด่นเวลาด้วยนะครับก็มี6 4นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขชุดแรกก่อนแล้วกันนะครับในมุมดาวแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในมุมของชุดของ7นะครับ ก็จะให้เป็น7117นะครับก็ไปกลับกันนะครับแล้วก็ตัว7อันนี้ในชุดมุมดาวแรก นะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือหมายเลข1661นะครับ ชุดนี้ผมว่าก็น่าสนใจ นะครับเป็น ให้ดอกจันไว้ที่ผมให้ดอกจันไว้ที่หมายเลข6แล้วกันนะครับ ส่วนท่านที่ชอบ1ก็แล้วแต่นะครับ1ก็ได้เหมือนกันนะครับดอกจันที่1ได้ทั้ง2ตัวเลย นะครับ ในมุมของชุด2นะครับชุดหมายเลข2เนี่ย ผมจะให้เป็นชุดของ24 25นะครับ ซึ่งมีความ โดดเด่นพอๆกันนะครับก็ให้2ไว้ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ให้เป็น25นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น29ให้ไว้3ตัว นะครับส่วน2ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น20 23 28นะครับมันก็จะเยอะไปหรือเปล่านะครับก็ให้เด่นไว้3ตัวแล้วกันนะครับในชุดเลขชุดนี้นะครับ ในมุมของเลขหมายเลข5ครับ หมายเลข5ตรงนี้นะครับก็คงจะให้เป็น เลขชุด53นะครับ53 59 53 59 50นะครับเลขความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นได้ก็คงจะเป็น54แล้วก็58ในมุมกลุ่มของกลุ่ม0เนี่ยนะครับก็จะให้เป็นกลุ่ม03 04ก็ยัง มีอยู่นะครับ และอีกชุดหนึ่งคือ09แล้วก็08นะครับชุด0ให้เป็น4ชุด ส่วน04 40 40แล้วก็ ออกในชุดโต๊ะไปแล้วนะครับ ในกลุ่มชุดของหมายเลข3เนี่ยนะครับก็คงจะต้องให้เป็นชุด39แล้วก็34นะครับ39 34 43ในชุด4นะครับก็จะให้เป็น4ชุด49ทำดอกจันไว้ให้นะครับ แล้วก็4884นะครับในส่วนชุดย่อยก็จะเป็น9889ซะ นะครับส่วน ทิ้งเลขไว้ให้นะครับส่วนในชุดดาวซึ่งมองแล้วน่าสนใจเนี่ยก็คง ให้เป็นชุด 2 6นะครับเป็นคู่ผสมนะครับ2 6 6 2นะครับ เพราะว่า6เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะแล้วก็เด่นเลขวันแล้ว2ก็เป็นมหาอุด นะครับก็มองว่าเลข2ชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็น2มุมดาวซึ่งน่าสนใจ นะครับ ในกลุ่มเลข2ตัวเหล่านี้ก็สามารถนำมาประกบคู่เล่นได้ด้วยนะครับส่วน หมายเลข1ก็คง7117นะครับตรงนี้ นะครับ ส่วนเลขเด่นในวันของนี่ก็ชุดนี้ที่น่าสนใจก็คือชุด ตรงนี้ก็คือมีความโดดเด่นนะครับ1ก็ถือว่าดีนะครับ1ผมก็ถือว่ามีน่าสนใจอีก1ตัวเลขนะครับหากชอบมา เลขเดี่ยวๆชุดนี้นะครับนำมาผสมคู่ดาวกันนะครับ เช่น1 6นะครับ1412นะครับ ก็ น่าสนใจอยู่นะครับ16ตรงนี้นะครับ1617ชุดเนี้ยถือว่าน่าสนใจ1617นะครับ ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับเลขซึ่ง มีตำแหน่งดีก็คือตำแหน่ง2นะครับ2เป็นมหาอุดนะครับก็ลองดูไว้ก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับในการซื้อ ลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับแล้วก็เลข3ตัวเดี๋ยวผมจะออกตามไปให้ส่วน สถิติก็เดี๋ยวจะทำตามไปให้ นะครับก็โอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณท่านที่มาติดตามกดไลค์ กดแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้ ค่า CPM สูงขึ้นนะครับมีผลต่อคลิปนะครับก็ขอบคุณท่านที่ติดตามท่านที่โดเนทท่านที่สั่งหนังสือนะครับ หนังสือรายปีปี68นั้นยังคงมีอยู่นะครับก็จะขายไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นปี ไปเรื่อยๆนะครับท่านที่ต้องการก็สั่งได้นะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ